เอาละก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะมีผม Star Zea Channal แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Monster Hunter Freedom Unite กันเป็น part ที่ 6 แล้วนั่นเองนะครับนะ 6 หรือ 7 วะเราไม่รู้กัน โอเค เดี๋ยว part นี้เราก็มากินข้าวเช้ากันดีกว่า ซึ่งผมก็พูดอะไรระหว่างกินหน่อยแล้วกันนะ คือผมไปเล่นกับคนคนหนึ่งนะที่เขาก็เล่นมอนฮันเหมือนกัน แต่ว่าเป็นมอนฮัน Portable Third เว้ยเขาก็พาผมเล่นตามปกติไปแหละเขาก็มาถามผมในคลิปที่แล้วว่าเล่นกับผมไหมผมหาคนเล่น Monster Hunter Portable Third อยู่ ผมก็เรียกเขาเนาะถ้าอยากให้ผมทำคลิปกับเขาก็ลองคอมเมนต์มาได้นะผมอาจจะทำคลิปก็ได้ แต่ก็ไม่รู้กัน ไปครับ ซึ่งเขาก็พาผมเล่นอะไรแหละก็ผมบอกกันนะว่าเล่นมอนฮันคนเดียวไม่กับเพื่อนมันต่างกันโคตรเลย เล่นกับเพื่อนนี่อย่างมัน ยิ่งเล่นเยอะยิ่งมัน มาได้ buff เลือด แล้วก็ฮะทำไมได้ buff หลาย buff จังวะ เมื่อกี้มันขึ้น2 buff ป่ะ เดี๋ยวนะ ดูแป๊บหนึ่ง ไม่ก็ขึ้น buff เดียวนี่หว่า โอเค แล้วก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมของแล้วก็ผมจะไป craft เกาะหน่อยแล้วกันในเมื่อผมไปฟาร์มของมาแล้วผมก็จะ craft เกาะสู้บอสหน่อยแล้วกันอันนี้ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปก็มี power seed 3 เม็ด armor seed 3 เม็ด จังละ3 เม็ดเนี่ยโอเคไป แล้วก็ยาด้วยอีก10 ขวด ผมเตรียมไว้แล้วอ่ะแต่ไม่เอาให้ดู แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่สำคัญเช่นกันนั่นก็คือ cool drink 4 ขวดไปเลยรวมกับที่มีอยู่ด้วยเป็น5โอเค แล้วก็มาดูของที่ผมฟาร์มไว้ดีกว่า เราจะมา craft กัน สิ่งที่ผมจะ craft นะครับคือหมวกของคองกานั่นเอง ก็ดูหน้าตาสิอันนี้เทพกว่านะแต่ว่า buff มันน้อยกว่า เนี่ย buff defense แค่16เอง ไออีกอันหนึ่งที่เนี่ยอันเดียวกัน แต่ว่า defense เนี่ยคือ28โคตรดี แล้วก็ของที่ใช้ craft ก็มีขนอันนี้น่าจะ drop จากบอสของกาลาล่าแต่เป็นสีเหลือง อันนี้ก็สีชมพูขนของบอสของกาลาล่าแล้วก็ Sharp Claw อันนี้ drop จากลูกน้องมาแหละ แล้วก็ Carpenter Bug ก็จับมาในแถวนั้นก็ได้แล้ว ไม่หาไม่ยากเท่าไหร่หรอก Carpenter Bug เนี่ย โอเคครับเลยครับ นี่ไม่ค่อยได้อะไรวะ <coughs> มาในส่วนของเกราะ ก็อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลขกันหนึ่งโอเคก็เท่ทั้งคู่เลย งั้นผมขอใช้อันนี้แล้วกันนะ จะได้มีเนี่ย เพราะว่าถ้าเราเล่นสาย gunner เราไม่สามารถใส่เกราะอันนี้ได้เว้ย เราต้องใช้เกราะของสาย Blade Master เท่านั้นก็ทำไมเงินผมเลยแค่ 6,400 เนี่ย จะพอไหมเนี่ย ใช้บอสของขนของกาลาล่า ขนของบอสของกาลาล่า แล้วก็ขนของคองกาธรรมดา บลัสโบน แล้วก็ Carpenter Bug เนาะ โอเค ส่วนต่อมาเป็นส่วนของถุงมืออยู่ไหนวะ อ่ะนี่ถุงมืออย่างเยอะเลย อันนี้เป็นชุดของกัดกุนี่หว่าทำไมผมไม่คราฟมาใส่วะ อันนี้เดียวกัน อันนี้เกาะ12โอ้อันนี้เกาะ28หนู ไม่ใช่ดิ อันนี้เกาะ24อันนี้เกาะ28เออเนี่ยดีกว่า ถุงมือก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะ มันมีเหมือนนี่ปลาดาวเกาะยังไงก็ไม่รู้อะแล้วมีตาด้วยดูดิ ถุงมือกันหนึ่งโอ้โหโคตรเท่ ของที่ใช้ครับก็มีขนบอส แล้วก็ Sharp Claw Brass Bone แล้วก็ Killer Beetle ไอ้นี่หาจากโซนทะเลทรายไปจับแมลงก็ได้แหละ แล้วก็ส่วนของกางเกง เฮ้ยเงินหมดว่ะ ขายของหน่อยเงินหมด ขายดาบ ขายดาบ ขายเกาะ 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 ขายให้หมด ขายไป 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 โอเค โอ้เงินหมดแล้ว ตอนนี้ไม่ได้ฟาร์มเงินเพิ่ม ผมฟาร์มแต่เกาะจริงๆนะเลยผมไม่ฟาร์มของมาครับเกาะอย่างเดียว ผมไม่ได้ฟาร์มอย่างอื่นเลย ผมไม่เล่นกับเขาหมดเลยแหละ ผมไม่เล่นมัวแต่เล่นมอนทันพอร์เบิลเตอร์ด้วย ผมเลยไม่ได้ค่อยเล่นภาคนี้อะไร มาที่โซนมาเวทหรือกางเกงไม่จันว่าเวสเนาะ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ผมว่าเท่ทั้งคู่เลยนะ นี่ อันบนเท่กว่าได้ซ้ำไป โอเค กลายเป็นนักรบสีแดงไปแล้ว ออกชมพูไปซ้ำไป แล้วก็กางเกง เอ้ย รองเท้าของกาลาล่าก็เท่ดี จัดมาเลย นี่ ประมาณนี้ ไปครับ เดี๋ยวไปสู้กับไอ้เจ้าหมอนั่นกันดีกว่า มา ซึ่งไอ้บอสตัวเนี้ยมันมีความแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะ คืออะไรรู้ไหม คืออะไรรู้เปล่า มันไม่มีฉากเปิด คือผมลองเล่นไป2รอบแล้ว มันไม่มีฉากเปิด ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันไม่มีฉากเปิด มันปกติป่ะวะ เออ มันเป็นบอสนะ ที่ไม่มีฉากเปิด งงเหมือนกันวะ โอเคครับไป ลงไปสู้กับบอสกันเลย แล้วก็ตัดคลิป กินคูนิ่งก่อน แล้วก็ เก็บของ เอาจริงไม่ต้องเตรียมมาเองก็ได้นะ คือมันมีในกล่องมันมีแถมมาให้อยู่ เนี่ย กี่ขวดวะ 2ขวด เก็บให้หมด แฟตบอมด้วย แล้วก็ กินเนื้อกันก่อนดีกว่า กินไป เอ๊ะทำไมชิ้นเดียวเต็มเลยวะ แต่ว่ามันเกือบเต็มอยู่แล้ว นี่เราได้ buff attack อยู่แล้ว เพราะว่าเรากินอาหารที่มันได้ buff ดี มันทำให้เราได้ buff attack โคตรดีเลย ผมถือ Flash Bomb รอไว้แล้วกัน ถ้าเจอหน้าบอสปุ๊บผมปา Flash Bomb มาเลย นี่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าบอสตัวเนี้ยมันไม่มีฉากเปิดเว้ย <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมไม่มีฉากเปิด ขอคอกอัพอะเร่งความเร็วนิดนึง ไปให้มันเร็วกว่านี้ เอาโดนตัดหน้า เอาเฮ้ย เมื่อกี้มันโผล่มาแล้ว มันไง เห็นไหม ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ จะไปเท่าตัวปกติซ้ำไป ตัวใหญ่กว่าตัวปกตินิดหน่อยเอง มานี่ เอา Flash Bomb ไป ชาร์จครับ ชาร์จ ชาร์จ เอาไม่โดน ไอ้นี่หลบซะงั้น เออ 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 โดนไปรัวๆ เอาหลบซะงั้น เดี๋ยวขอตั้งแท็บหน่อยละกัน เกมมือสาวมาให้ยังไม่ได้ใช้ อ่ะ โอเค ไหนดูซิว่าทำเหมือนภาค Portable Third ได้ไหมวะ ผมขอลองหน่อย คือถ้าเรากด select ใช่ไหม แล้วก็กดตามเหลี่ยมมันจะเป็นการตบ ภาคนี้มีท่าตบพอดีลืม <laughs> เออ เขาก็บอกผมอยู่ผมอยากลองเองแหละ มานี่สิ มานี่ เฮ้ย ไม่มาสักทีวะ ต้องให้ไปเรียกหรือไง ทำไมไม่มา เฮ้อ มามามาล่อมาหน่อยล่อมาหน่อย มานี่มานี่มานี่ เออ ไม้โดนสับง่ายๆสิ สับไป โอ้โห โคตรแรง <laughs> ดาบจอมมารจบแล้ว แรงจริง ดาบจอมมารผม โอ้โห เรียกเนี้ยมาเลยกัน คือผมมี buff damage ด้วยแหละ buff damage แบบสีแดงเลย มันเลย buff แรง แรงจัด สับทีนี่คือแบบโคตรแรง นี่ผมยังใช้ของที่เกมมันแถมมาให้ไม่คุ้มเลยนะเว้ย ไอ้เนี่ยผมยังไม่ได้ใช้เลย ไอ้ Easy Flash Bomb เนี่ย มันแถมมาให้ผม2อัน ใช่ไหม เหลืออันเดียววะ จะไม่มี2อันนี่ นี่ไง เนี่ย Flash Bomb เนี่ย ผมยังไม่ได้ใช้เลยอีกอันหนึ่งเนี่ย โอ้โห รีบตายเกินบอส มันโดนผมสับสับรัวๆอ่ะ แบบสับสับสับรัวๆเลย มันโดนผมปาไอ้ Flash Bomb อัดแล้วก็ ตั้ง Shock Trap แล้วก็สับรัวๆ โอ้โห ชิวๆ นี่สินะบอส โคตรชิวเลย ไม่ใช่บอสหรอกนะผมว่า มันใช่บอสหรอวะ บอสแหละบอสแหละ quest สีม่วงให้เป็นบอสทุกตัว quest สีม่วง เป็น quest สีม่วงที่ชิวจัดเลย อ่ะ เต้นใส่แล้วกัน เต้นใส่ <laughs> ไอ้ตัวนี้มันเป็นบอสที่ค่อนข้างง่าย ก็เป็นบอสที่ค่อนข้างแปลก ไม่ฉากเปิดด้วยอ่ะ โอเค แล้วผมจะเอาอะไรไปทำปกเดี๋ยวเนี่ยข่าวนี้ <laughs> ไม่รู้กัน หาฉากที่สู้กับมันสักฉากแล้วกันนะ ค่อยเอาไปทำปก โอเค นี่สรุปผล โอเค โคตรไวดิไหนซิมันจะมีเกาะอะไรที่เท่เปล่า ผมว่าผมไม่ได้ใส่เกาะมันหรอกนะ หรือถ้าเกาะมันมีกันความร้อนผมอาจจะใส่ก็ได้ ถ้ามันดีจริง ไหนดูซิ เนี่ย โอ้โห เกาะระดับสีชมพูเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย มันเกาะคอสเพย์นี่หว่า เออ ดูดิ มันต้องเป็นเกาะอันเนี้ย เดี๋ยวมันไม่มีวะ เดี๋ยวผมน่าจะต้องลองออกเข้าเกมใหม่ดูสักรอบ เผื่อมี save เกมแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมออกเข้าเกมใหม่แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวลองตัดไปที่ฉากที่ผมเข้ามาใหม่เลยแล้วกันนะ จะได้รู้ว่ามันมีเกาะบอสหรือเปล่า ไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะมีเกาะเลยเออ ส่วนใหญ่ก็น่าจะมีแหละ อ่ะโอเค มาละ ไหนขอดูหน่อยซิ นี่บอลล็อกแหละใช่ไหม โอ้โห มันย้อมสีกันมาเลยนี่หว่า <laughs> ดูดิ <laughs> ไอเนี้ยที่เราใช้ใช่ไหมเป็นสีดำๆเออพอมาตัวนี้ออกสีน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงใช่ไหมพอมาตัวนี้ออกสีส้มๆแดงๆโอ้มันย้อมสีเฉยเลยนี่หว่า เนี่ย อันเก่าเราเป็นสีดำอันต่อมาเป็นสี ออกแดงนิดนึงแดงจางๆบวกดำอันเนี้ยคือกลายเป็นสี แดงส้มๆเลยเว้ย โอ้โหมันย้อมสีเกาะเลยนี่หว่า มาดูสิ ครับก็ไม่ยากครับง่ายๆเกาะโคตรกระจอก <laughs> บวก22 defense เองอ่ะโอ้โหเกาะกระจอกจัดเลย อะไรวะนึกว่าจะเกาะดี ถ้าเกาะกากขนาดนี้ผมไม่ใช่หรอกผมก็ให้ใช้เกาะเดิมเนี่ยงั้นไปดูที่อาวุธสิ งั้นดูที่อาวุธหน่อยสิ Great Sword ไม่มีทั้งคู่เลยไม่มีอะไรดีทั้งคู่เลย เออจริง ธรรมดาหมดเลยอ่ะ โอเคงั้นผมว่างั้น part นี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับนะโอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับนะบ๊ายบาย part หน้าอะไรแน่สู้ตัวนั่นแหละ โอเคงั้นก็ บ๊ายบายละ